สวัสดีครับ หมอแบงค์จาก Doctor Story นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้หมอจะมาพูดถึงสัญญาณเตือนของอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นิยามของอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ คือการที่อวัยวะเพศชายไม่สามารถแข็งตัวได้ หรือแข็งตัวได้ไม่เพียงพอที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ ถ้าอาการดังกล่าวเกิดขึ้นนานๆทีอาจจะยังไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับ เพราะในผู้ชายที่ประสบภาวะเครียดอาจจะมีอาการดังกล่าวได้เป็นครั้งคราว
Okay.
แต่ถ้าหากมีอาการดังกล่าวบ่อยๆ ควรปรึกษาแพทย์นะครับ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายมีปัญหาสุขภาพอื่นๆที่ร้ายแรงแอบแฝงอยู่นะครับ วิธีสังเกตอาการของโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศก็ง่ายๆตรงไปตรงมานะครับ ให้สังเกตอาการดังต่อไปนี้นะครับ อาการแรกนะครับ คือเมื่อถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าหรือการสัมผัสโดยตรงอวัยวะเพศไม่แข็งตัวนะครับหรือแข็งตัวน้อย อาการที่สองนะครับคือระดับการแข็งตัวของอวัยวะเพศลดลง โดยเราอาจจะสังเกตเทียบเคียงระดับการแข็งตัวของอวัยวะเพศได้ออกเป็นสี่ระดับนะครับ ระดับแรกเต้าหู้อ่อนนะครับ ระดับนี้คืออวัยวะเพศอาจจะมีการขยายพองตัวแต่ว่าไม่แข็งนะครับ ระดับที่สองนะครับจะเรียกว่าระดับกล้วยปอกเปลือกนะครับ ระดับนี้นะครับอวัยวะเพศมีการแข็งตัว แต่แข็งตัวไม่มากพอที่จะสอดใส่เพื่อมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ ระดับที่สามเรียกว่าระดับกล้วยไม่ปอกเปลือกนะครับ ระดับนี้อวัยวะเพศมีการแข็งตัวพอที่จะสามารถสอดใส่ในขณะมีเพศสัมพันธ์ได้ แต่ว่าไม่ได้แข็งตัวเต็มที่นะครับ ส่วนระดับที่สี่เป็นระดับที่ดีที่สุดนะครับ เรียกว่าระดับแตงกวานะครับ ระดับนี้จะเป็นระดับที่อวัยวะเพศแข็งตัวเต็มที่ แล้วก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ โดยทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขร่วมกันได้ครับสำหรับการเทียบเคียงง่ายๆ ของความแข็งระดับแตงกวานะครับ จะเป็นความแข็งที่เมื่อเราใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งนะครับ กดไปที่นิ้วอีกข้างหนึ่งนะครับ อาการที่สามนะครับคือไม่สามารถคงการแข็งตัวของอวัยวะเพศไว้ตลอดการมีเพศสัมพันธ์ได้ครับ อาการที่สี่คือมีความต้องการทางเพศลดลง ทั้งสี่อาการนะครับคือสัญญาณเตือนของอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศครับ หากคุณมีอาการดังที่กล่าวมานะครับ หมอแนะนำว่าคุณควรจะเข้ามาปรึกษา หรือว่าสามารถทำแบบสอบถามทดสอบสมรรถภาพทางเพศเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ และก็อย่างที่หมอบอกนะครับว่าอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายมีโรคร้ายแรงอื่นๆแอบซ่อนอยู่ จึงไม่ควรปล่อยทิ้งไว้และควรเข้ามาปรึกษาแพทย์ครับ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ หากท่านใดสงสัยหรือมีอาการเหล่านี้ฝากทักมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ